เทศบาลตำบลบกก้าง ขอเจิญพ่อแม่พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวทุกท่าน ร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงยี่เป็ง ตำบลบกก้าง ภายใต้โครงการสืบสานประเพณีล้านนายองตำบลบกก้าง ในวันที่ เจ็ด แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดน้ำล้อม ตำบลบกก้าง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ สำหรับวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป พบกับความตื่นตาตื่นใจในการแข่งขันบอกไฟดอกไม้โลดโผน ที่จะจุดประกายความอลังการบนท้องฟ้ายามค่ำคืนตีสวยงาม ยิ่งใหญ่ตีทุกคนห้ามพลาด ในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป พบกับความงดงามของศิลปะและวัฒนธรรมท้องถิ่น การประกวดกระทงเหล็ก งานฝีมือเจ้าบกก้าง ที่งดงามและสร้างสรรค์อย่างมีเอกลักษณ์ การประกวดหนูน้อยนพมาศ ตีจะมอบรอยยิ้มและความสุขให้กับผู้เข้าร่วมงาน ตลอดทั้งสองคืนพบกับรำวงย้อนยุคจากวงเซ็กซี่ซาว สร้างสีสัน หึ่งค่ำคืน แห่งความสุขเต็มไปด้วยความรื่นเริง อีกทั้งยังมีมหกรรมอาหารจื่อดังจากร้านค้าทั่วตำบลและพื้นที่ในใกล้เคียง อิ่มอร่อยกับเมนูเด็ดหลากหลาย ทั้งอาหารพื้นบ้าน ของหวานและเครื่องดื่มมากมาย มาโฮมกันลอยกระทงอธิษฐานขอพรปล่อยความทุกข์ และต้อนรับความสุขไปพร้อมกัน ในงานประเพณีลอยกระทงตำบลบกก้าง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สืบสานวัฒนธรรมไทย งดงามใส่ใจสิ่งแวดล้อม รวมสร้างความทรงจำดีๆ ไปตวยกันตีวัดน้ำล้อม รวมอนุรักษ์สืบสานประเพณีลอยกระทงตำบลบกก้างโดยเทศบาลตำบลบกก้าง คณะสงฆ์ตำบลบกก้าง สภาวัฒนธรรมตำบลบกก้าง ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลบกก้าง กลุ่มสตรีแม่บ้านตำบลบกก้าง และภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ตำบลบกก้าง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตำบลบวกค้างที่ฮักและก็เคารพทุกทุกท่านนะเจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบวกค้างนิวโดยเราจะมีการกระจายเสียงผ่านทางระบบเสียงไร้สายของเทศบาลตำบลบวกค้างและผ่าน Facebook Live นะเจ้าของงานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลบวกค้าง โดยในวันนี้เจ้าตรงกับวันพุธที่ยี่สิบสองเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปากับข้าเจ้านางสาววรภาพินโยจิตนักประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า โดยเราจะมีการกระจายเสียงทุกวันพุธและก็วันศุกร์ตั้งแต่เวลาสี่โมงเกิงเป็นต้นไปนะเจ้าสำหรับในวันนี้เจ้ามีข่าวสารมากมายด้วยกันที่จะมาอู้เอิญประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะเจ้าได้รับฟังกันนะเจ้าข่าวแรกในวันนี้เจ้าเป็นข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะเจ้าเปิ้นบอกว่าช่วงนี้ใกล้จะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเต็มตัวแล้วนะเจ้าภาคเหนือของเฮามีอากาศเย็นในตอนเช้ามีลมแรงและก็มีอุณหภูมิลดลง กรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการพยากรณ์อากาศยี่สิบสี่ชั่วโมงตั้งหน้าภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนประเทศไทยตอนบนเจ้าจะมีฝนน้อยโดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนนี้อากาศเริ่มเย็นลงในตอนเช้าและจะมีลมแรงและอุณหภูมิลดลงนะเจ้าเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางซึ่งมาจากประเทศจีนได้มีการแผ่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะเจ้าจึงทำให้ในส่วนของภาคเหนือเฮานะเจ้ามีอากาศที่หนาวเย็นลงนะเจ้าซึ่งอย่างไรก็ตามเจ้าก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านตัวนะเจ้าว่าช่วงนี้นะเจ้าจะเข้าสู่ฤดูหนาวยังเต็มตัวแล้วนะเจ้าอย่างไรก็ตามก็ขอทุกท่านดูแลสุขภาพตัวเก่าตัวนะเจ้าข่าวต่อไปเจ้าเป็นข่าวเกี่ยวกับในส่วนของการลงทะเบียนเบี้ยยังชีพนะเจ้าประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เทศบาลตำบลบัวกลางเจ้าได้มีการประชาสัมพันธ์ คือสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าที่มีอายุนะเจ้าจะครบหกสิบปีบริบูรณ์หรือว่าคนที่เกิดระหว่าง อ่าประทว่าเกิดระหว่างตั้งแต่สองกันยายน สองพันห้าร้อยสิบ นะเจ้าแล้วก็นับอายุจนถึงวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วก็มีอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์โดยเราจะมีการแจ้งรายชื่อนะเจ้าไปยังป้าหลวงบ้านซึ่งป้าหลวงบ้านทุกหมู่บ้านเปิ้นก็จะได้ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่มีรายชื่อนะเจ้าได้มาลงทะเบียนยืนยันตัวตนนะเจ้าเกี่ยวกับการรับเบี้ยยังชีพประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ สิบ โดยคุณสมบัติของผู้ที่จะมาลงทะเบียนนะเจ้าจะต้องเป็นคนไทยสัญชาติไทยอายุหกสิบปีบริบูรณ์เป็นผู้ที่เกิดระหว่างสองกันยายนสองพันห้าร้อยเก้าจนถึงวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยสิบนะเจ้าอันนี้จะเป็นเฉพาะในส่วนของผู้สูงอายุรายใหม่และที่สำคัญท่านจะต้องเป็นบ่เป็นผู้ที่ได้รับสวัสดิการอย่างอื่นจากภาครัฐหรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะเจ้าในส่วนของการยื่นคำขอนั้นนะเจ้าท่านสามารถนำเอกสารบอกว่าจะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านสมุดบัญชีเงินฝากนะเจ้านำมายื่นได้ที่เทศบาลตำบลบวกค้างโดยเราจะมีการให้ลงทะเบียนนะเจ้าสองช่วงติดกันช่วงแรกจะเป็นช่วงเดือนตุลาคมจนถึงพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะเจ้าและก็ช่วงที่สองจะเป็นเดือนมกราคมจนถึงกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีสิทธิ์นะเจ้าอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์นะเจ้าแล้วก็ป้าหลวงบ้านเปิ้นได้มีการประกาศให้ท่านมาลงทะเบียน ยืนยันตัวตนนะเจ้าเพื่อเป็นการป้องกันบ่ให้ท่านสิทธิ์ของท่านตกหล่นนะเจ้ายังได้ก็คือมาติดต่อที่เทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า ข่าวต่อไปนะเจ้าก็เป็นข่าวเกี่ยวกับในส่วนของประเพณียี่เป็งนะเจ้าในพื้นที่ของตำบลบวกค้างของเฮานะเจ้าเทศบาลตำบลบวกค้างเจ้าปีนี้เฮาได้มีการจัดกิจกรรมนะเจ้างานประเพณีลอยกระทงยี่เป็งภายใต้โครงการสืบสานประเพณีล้านนายองของตำบลบวกค้างปีนี้นะเจ้าเป็นการรื้อฟื้นประเพณีลอยกระทงยี่เป็งของตำบลบวกค้างนับได้ว่าเป็นการจัดงานครั้งที่หนึ่งก็ว่าได้นะเจ้าโดยภายในงานของเฮาจะจัดอยู่สองวันติดกันนะเจ้าจะมีวันที่เจ็ดถึงวันที่แปดพฤศจิกายนโดยจะมีการจัดงานนะเจ้าตั้งแต่เวลาหกโมงแลงเป็นต้นไปนะเจ้าในส่วนของกิจกรรมนะเจ้าอ่าวันที่เจ็ดพฤศจิกายนจะเป็นการแข่งขันนะเจ้า อ่าเพราะว่าการแข่งขันบอกไฟดอกนะเจ้าไม้โลดโผนโดยเปิ้นจะมีการลงทะเบียนเจ้าตั้งแต่เวลาหกโมงเป็นต้นไปนะเจ้าในส่วนของบอกไฟไม้โลดบอกไฟดอกนั้นนะเจ้าพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าที่เป็นศาลาบอกไฟท่านสามารถที่จะมาสมัครได้นะเจ้าโดยมารับใบสมัครได้ที่เทศบาลตำบลบวกค้างหรือว่าจะไปสมัครหน้างานก็ได้โดยมีค่าใช้จ่ายนะเจ้าบอกละหนึ่งร้อยบาทนะเจ้าการแข่งขันเฮาจะมีการลงทะเบียนตั้งแต่หกโมงแลงจนถึงเจ็ดโมงเกิ่งนะเจ้าจากนั้นแปดโมงแลงนะเจ้าเฮาจะเริ่มการแข่งขันนะเจ้าโดยเปิ้นก็จะมีคุณสมบัตินะเจ้าเนาะอ่ากติกานะเจ้าการทำบอกไฟนั้นจะต้องทำมาจากไม้ความยาวสี่สิบเซนบ่เกินสี่สิบสองเซนห้ามคาดห้ามรองห้ามยัดไส้นะเจ้าแล้วก็กรรมการการตัดสินถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะเจ้าซึ่งการแข่งขันบอกไฟนั้นนะเจ้า รางวัลชนะเลิศที่หนึ่งจะได้รับเงินรางวัล ห้าพัน บาทพร้อมถ้วย ที่สอง สี่พัน บาทพร้อมถ้วย ที่สามเจ้า สามพัน บาทพร้อมถ้วย รางวัลที่สี่ที่ห้า หนึ่งพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลนะเจ้า อย่างใดไข่ที่เป็นสลาบอกไฟไม้ดอกนะเจ้า สลาบอกไฟดอก หรือว่าไม้ลดผลนะเจ้าสามารถที่จะมาสมัครกันได้นะเจ้า ในส่วนของวันที่แปดพฤศจิกายนเราจะมีกิจกรรมนะเจ้าการประกวดกระทงเล็ก แล้วก็การประกวดหนูน้อยนพมาศ ในส่วนของการประกวดกระทงเล็กนั้นนะเจ้า ก็ตามที่ได้มีการประชุมนะเจ้าภาคีเครือข่ายในช่วงที่ผ่านมานะเจ้า ก็จะเป็นกระทงเล็กที่ทำมาจากแต่ละหมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านสามารถที่จะทำจากที่บ้านมาได้เลย แล้วก็นำกระทงนะเจ้ามาส่งประกวดที่เจ้าหน้าที่ มาลงทะเบียนตั้งแต่เวลาหกโมงแลงจนถึงหกโมงเกิง และเวลาเจ็ดโมงเกิงเราจะเริ่มในการประกวดนะเจ้า โดยเราจะมีคณะกรรมการนะเจ้าผู้ทรงคุณวุฒิมาร่วมในการตัดสินในครั้งนี้ สำหรับหมู่บ้านที่จะทำกระทงเล็กในการประกวดนั้นนะเจ้า ท่านจะต้องทำมาจากวัสดุธรรมชาติ หมู่บ้านละหนึ่งกระทง โดยฐานของกระทงนั้นจะต้องทำมาจากวัสดุธรรมชาติ มีเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบ นิ้วนะเจ้า วัดจากฐานกระทงที่กว้างที่สุด แล้วก็เปิ้นมีการอนุโลมให้ปักหมุด ใช้เข็มหมุด ลวดเย็บนะเจ้าเส้นลวดได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง อ่าลอยน้ำได้เน้อนะเจ้า แล้วก็กระทงที่ท่านนำมาประกวด ต้องเป็นกระทงที่ทำมาใหม่ บ่ได้ผ่านเวทีการประกวดที่อื่นมาก่อนนะเจ้า โดยทั้งนี้เจ้าคณะกรรมการของเฮาเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการตัดสิน เพราะฉะนั้นการตัดสินของคณะกรรมการถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะเจ้า รางวัลนะเจ้าชนะเลิศการประกวดกระทงเล็กจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัล ที่สอง แปดร้อย บาทพร้อมถ้วยรางวัล ที่สาม หกร้อย บาทพร้อมถ้วยรางวัล และมีรางวัลชมเชย สามร้อย บาทนะเจ้า พร้อมกับถ้วยรางวัล และก็หลังจากนั้นนะเจ้าเฮาก็จะมาประกวดในส่วนของหนูน้อยนพมาศ ในงานลอยกระทงยี่เป็งของตำบลบวกค้างนะเจ้า โดยหนูน้อยนพมาศของเฮานั้นนะเจ้า คุณสมบัติก็คือว่าจะต้องเป็นละออนตี้อยู่ในภูมิลำเนาตำบลบวกค้างเจ้า สัญชาติไทย อยู่ระหว่างอายุ เจ็ดถึงสิบ ปีนะเจ้า สามารถอู้จาได้คล่องแคล่ว ชัดเจน สุภาพมั่นใจ สุขภาพแข็งแรง และต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองนะเจ้า โดยหนูน้อยที่จะประกวดนั้นนะจะสามารถแต่งกายแบบไทย ว่าจะเป็นไทยประยุกต์ ไทยจักรี ไทยจักรพรรดิ ไทยยอง ไทยลื้อ ไทยยวน แต่งกายชุดเอียงก็ได้นะเจ้าให้มันเข้ากับงานลอยกระทงนะเจ้า จากนั้นก็จะมีการ ประกวดนะเจ้าก็จะมีคณะกรรมการจากคนนอกเข้ามาร่วมตัดสินเหมือนกันในส่วนของการประกวดนั้นนะเจ้าผู้ปกครองท่านไหนที่สนใจลองไปติดต่อที่ป้าหลวงบ้านดูนะเจ้าเพราะว่าเราจะให้ส่งในนามของแต่ละหมู่บ้านนะเจ้าโดยรางวัลชนะเลิศที่หนึ่งจะได้รับเงินรางวัล สองพัน บาทมงกุฎพร้อมถ้วยรางวัลและก็สายสะพายที่สอง หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพายที่สาม หนึ่งพัน บาทถ้วยรางวัลและสายสะพายและก็ที่สี่นะเจ้าแปดร้อยบาทมีถ้วยรางวัลและสายสะพายหื้อตยและรางวัลที่ห้านะเจ้าเงินรางวัลเจ็ดร้อยบาทมีถ้วยรางวัลและก็สายสะพายหื้อนะเจ้าแล้วก็แหมรางวัลหนึ่งเจ้าเป็นรางวัลขวัญใจยี่เป็งหนึ่งรางวัลรางวัลละ หนึ่งพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลและก็สายสะพายนะเจ้าซึ่งที่เหลือก็จะได้รับรางวัลชมเชยรางวัลละห้าร้อยบาทนะเจ้า อันนี้ก็คือในส่วนของการจัดงานประเพณีลอยกระทงยี่เป็งของตำบลบวกค้างนะเจ้าซึ่งทางนี้เจ้าเฮาต้องขอขอบพระคุณในส่วนของภาคีเครือข่ายของเฮาต่างๆบ่ว่าจะเป็นกำนันป้าหลวงบ้านคณะสงฆ์นะเจ้ารวมไปถึงกองทุนวันละบาทนะเจ้าอสมอทลนะเจ้าแล้วก็รวมไปถึงเจ้า กลุ่มสตรีแม่บ้านนะเจ้ากลุ่มเยาวชนและภาคีเครือข่ายทุกกลุ่มในตำบลบวกค้างเจ้าที่เราจะร่วมกันจัดงานลอยกระทงให้ยิ่งใหญ่นะเจ้าในปีนี้และที่สำคัญเจ้าใครที่ต้องการจองล็อกขายของนะเจ้าสามารถไปติดต่อคุณแอนได้โดยเราจะมีหมายเลขโทรศัพท์ปรากฏอยู่บน Facebook ของเทศบาลตำบลบวกค้างนะเจ้าลองไปดูข้อความแล้วก็สามารถโทรติดต่อคุณแอนแล้วก็คุณแตนได้เน้อนะเจ้า เจ้าแล้วก็ในส่วนของการปล่อยโคมนะเจ้าในช่วงของงานลอยกระทงนี้นะเจ้าตำบลบวกค้างของเราเองเป็นตำบลที่บ่ได้อยู่ในเขตหกอำเภอสามสิบเก้าตำบลนะเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังคงที่จะปล่อยโคมลอยได้จุดพลุได้นะเจ้าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าเวลาท่านจุดพลุหรือว่าปล่อยโคมลอยนั้นท่านต้องดูในส่วนของความปลอดภัยตัวเองหากท่านจุดแล้วก็ปรากฏว่าไปทำให้คนอื่นได้รับความเสียหายว่าจะเป็นร่างกายบ้านเรือนหรือว่าอะไรอย่างก็ตามเจ้าท่านจะต้องโดนดำเนินคดีนะเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่น อ่าผู้เล่นโคมลอยให้ปลอดภัยก็พยายามอย่าไปเล่นอันที่มันแหงๆนะเจ้าเนาะหรือว่าถ้าห้ามได้ก็บ่ควรที่จะเยะก็ได้เน้อนะเจ้าเพราะว่าเป็นการป้องกันนะเจ้าในโซนของอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะเจ้า ข่าวต่อไปเจ้าเป็นข่าวแจ้งย้ายที่ทำการของสกรระดับตำบลบวกค้างนะเจ้าสกรนะเจ้าหรือว่าศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนนะเจ้าเปิ้นได้มีการย้ายที่ทำการจากเดิม วัดยาปายหมู่ที่เจ็ดนะเจ้าตอนนี้เปิ้นจะย้ายไปที่โรงเรียน วัดช่างเพี้ยนหมู่ที่สิบนะเจ้าโดยใครที่เป็นนักเรียนของสกรนะเจ้าหรือว่าศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนนั้นนะเจ้าท่านสามารถที่จะไปเรียนได้ที่วัดจ้างปีที่โรงเรียนวัดจ้างเปียนเจ้าโดยเทอมสองนะเจ้าจะมีการ เปิดนะเจ้าเนาะบริการภายในเทอมสองนี้นะเจ้าอย่างไรก็ตามเจ้าหากมีข้อสงสัยก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ที่สกรของตำบลบวกค้างของเฮาได้เลยนะเจ้า ในส่วนของข่าวต่อไปเจ้าก็เป็นข่าวเกี่ยวกับในส่วนของการลงทะเบียนรายใหม่นะเจ้ารอบใหม่ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะเจ้าตอนนี้รัฐบาลนะเจ้าเปิ้นได้มีนโยบายในการที่จะทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่โดยคุณสมบัติของผู้ที่จะลงทะเบียนก็มีดังต่อไปนี้นะเจ้าหนึ่งท่านจะต้องเป็นคนไทยสัญชาติไทยอายุสิบแปดปีขึ้นไปสองรายได้บ่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีสามรายได้เฉลี่ยครอบครัวนะเจ้าบ่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีข้อสี่มีทรัพย์สินเงินฝากสลากพันธบัตรบ่เกิน หนึ่งแสน บาทนะเจ้าต่อคนข้อห้าบ่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ตามที่เปิ้นกำหนดไว้ข้อหกเจ้าจะต้องบ่มีบัตรเครดิตข้อเจ็ดจะต้องมีวงเงินกู้ที่อยู่อาศัยรวมแล้วบ่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาทและข้อสุดท้ายนะเจ้าวงเงินกู้ที่ซื้อรถนะเจ้ารวมแล้วบ่เกินหนึ่งล้านบาทท่านถึงจะสามารถสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้นะเจ้าส่วนคนเก่านะเจ้าบ่ต้องลงทะเบียนแต่เปิ้นก็จะมีการนำข้อมูลของเฮาเนี่ยไปพิจารณาทบทวนหลักเกณฑ์ทุกๆรายนะเจ้าว่าจะเป็นรายเก่าหรือรายใหม่ก็ตามโดยรายใหม่เจ้าก็จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนภายในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะเจ้ายังได้ก็รอฟังดูเนาะว่าเปิ้นจึงเฮาไปลงทะเบียนรอบใหม่บ่ใดส่วนรายเก่านะเจ้าเนาะถ้าบางรายที่จะตกหล่นหรือว่าจะบ่ได้ก็บ่ต้องสะดุ้งนะเจ้าเพราะว่าบางทีเนี่ยท่านอาจจะมีรายได้เข้ามาอาจจะมีอสังหาริมทรัพย์เข้ามาใหม่นะเจ้าเลยทำให้ท่านโดนตัดสิทธิ์ไปก็มีนะเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูหลักเกณฑ์ดูคุณสมบัติของท่านให้ดีนะเจ้าว่าเข้ากับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนะเจ้า รวมไปถึงเจ้าในช่วงนี้เนาะนะเจ้า การลงทะเบียนคนละครึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบตุลาคมที่ผ่านมานะเจ้า รัฐบาลเปิ้นได้มีการเปิดโอกาสให้คนไทย ยี่สิบ ล้านคนในการลงทะเบียนนะเจ้า อ่า เพื่อที่จะยืนยันสิทธิ์ในการเข้าไปใช้คนละครึ่ง plus นะเจ้า ซึ่งตอนนี้เปิ้นก็ได้ปิดกัน อ่า บ่ได้ปิดนะเจ้า ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่า ในส่วนของก่อนการลงทะเบียนนะเจ้า เกือบจะครบสาวล้านแล้วนะเจ้า ซึ่งเปิ้นจะมีการเฮาได้ไปใช้นะเจ้า เปิดใจ อ่า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมเป็นต้นไปนะเจ้า จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมตะอั้นนะเจ้า หากท่านบ่เปิดใจก่อนวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ท่านก็จะโดนลิบคืนไปนะเจ้า ถือว่าท่านบ่มีความประสงค์ที่จะใจนะเจ้า แต่คนที่จะใจนะเจ้า บ่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือผู้ที่ได้สิทธิ์ก็ตามนะเจ้า หากท่านไปขายสิทธิ์บ่มีการซื้อขายแต้นะเจ้า ท่านจะโดนโทษหนักถึงสามปีนะเจ้า จำคุกสามปี และก็ปรับ หกหมื่น บาท บางคนนะเจ้า ร้านค้าบางตี้เปิ้นก่อ หัวใสนะเจ้า เปิ้นก่อ อ่า ฮือเจ้าบ้านไปสแกน แต่บ่ต้องซื้อครัวก็ได้ แล้วก็เอาสตางค์ไปอย่างเช่น เปิ้นให้เฮาจ่ายวันละสองร้อยบาท เงิน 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 อ่า ที่รัฐบาลสนับสนุนมาสองร้อย เฮาสองร้อย วันละสี่ร้อยเองนะเจ้า ถ้าเฮาเอาไปเยะที่ร้านที่เปิ้นหัวใส่ที่หัวขี้โกงหน่อยนะเจ้า เปิ้นก็อาจจะหักสตางค์เฮาเหลือสามร้อยห้าสิบ แล้วก็เอาเงินสดถึงเฮานะเจ้า ถ้าเจ้าหน้าที่หูหรือว่ามีคนไปแจ้งนะเจ้า ท่านจะโดนดำเนินคดีเลย เพราะฉะนั้นนะเจ้าเนาะ เวลาโครงการที่เปิ้นเอาฮื้อมาก็ให้เฮาไปใจให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเก่าและก็ครอบครัวนะเจ้า บดีไปขายซิทธิ์หรือว่าบดีไปแบบ ขี้โกงเปิ้นนะเจ้า หากสมมติเปิ้นฮู้ท่านจะโดนตัดสิทธิ์จะบ่ได้โครงการดีๆจากภาครัฐเลยนะเจ้า อันนี้ก็ขอแจ้งเตือนในส่วนของพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านกันนะเจ้า ในส่วนของข่าวต่อไปนะเจ้า อ่า ในช่วงนี้นะเจ้า รถกระเช้าของเทศบาลตำบลบวกค้างอยู่ในระหว่างการซ่อมบำรุงนะเจ้า โดยเฮากำลังอยู่ในระหว่างการซ่อมบำรุงและเช็คความปลอดภัยนะเจ้า ซึ่งอาจจะทำให้ในส่วนของงานที่เกี่ยวกับรถกระเช้า ว่าจะเป็นการตัดแต่งกิ่งไม้นะเจ้า การซ่อมไฟ หรือว่าการที่จะช่วยเหลือต่างๆที่ต้องใช้รถกระเช้านะเจ้า ตอนนี้ก็อาจจะต้องเลื่อนออกไปก่อน แล้วถ้าสมมุติว่ารถดีแล้วก็ซ่อมเสร็จเมื่อใด เฮาก็จะรีบปิกมาบริการชาวบ้านให้ไวทันทีเลยนะเจ้า อันนี้ก็ขอแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านได้รับทราบกันนะเจ้า แล้วก็ข่าวสุดท้ายในวันนี้เจ้าก็ขอแจ้งในส่วนของวันหยุดราชการนะเจ้าในวันพรุ่งเจ้า ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเจ้า เป็นวันปิยมหาราชนะเจ้าซึ่งเป็นวันสำคัญของประเทศไทยและเปิ้นได้มีการกำหนดถึงเฮาหยุดนะเจ้าหยุดราชการหนึ่งวันโดยนะเจ้าในครั้งนี้นะเจ้าเฮาจะหยุดวันที่ยี่สิบสามตุลาคมแค่วันเดียวในส่วนของวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่ตุลาคมเฮายังเปิดให้บริการในส่วนของงานเทศบาลตำบลบวกค้างอยู่นะเจ้าเพราะฉะนั้นนะเจ้าเนาะเฮาก็จะหยุดแค่วันเดียวเจ้ายี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบสี่เฮาก็ทำงานผิดทำงานปกตินะเจ้าอย่างไรก็ตามเจ้าทางเทศบาลก็ขออภัยในความบ่สะดวกมาณโอกาสนี้นะเจ้าเจ้าสำหรับในวันนี้เจ้าก็หมดเวลาลงแล้วนะเจ้าต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะเจ้าที่รับฟัง
เทศบาลตำบลบวกก้าง ขอเจิญ
เสียงตามสายของเทศบาลตำบลบวกค้างเจ้าปิ๊กมาป้ากันใหม่ในวันศุกร์นะเจ้าและก็วันพุธในเวลาสี่โมงเกิงเป็นต้นไปนะเจ้าหากเสียงไปรบกวนพ่อแม่พี่น้องตังใดก็ขอสุมาภัยมาณโอกาสนี้เจ้าวันนี้ขอลาไปก่อนโชคดีมีความสุขสวัสดีเจ้า